สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดียามเช้าแล้วกันครับ วันนี้จะพาทุกคนไปทำข้าวต้มครับ เตรียมใส่บาตรวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษาแล้วครับ เป็นยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยครับผม
นี่ก็จะเป็นข้าวครับ ข้าวเหนียวครับ ที่นำมาแช่น้ำครับ ให้แฉะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็นำมะพร้าวครับ มาขูดแล้วก็มาคั้นเอาน้ำกะทิสดๆแบบนี้ครับ คั้นครับ เราก็จะแยกน้ำหัวแล้วก็น้ำปลายของน้ำมะพร้าวครับ คั้นสดๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะได้น้ำกะทิหัวกะทิแบบนี้ครับผม เป็นมะพร้าวสดๆเลยครับ หลังจากนั้นก็นำน้ำกะทิมะพร้าวครับ ต้มแบบนี้ครับ เพื่อให้ได้น้ำมันกะทิครับ ให้แตกมันครับ หลังจากนี้ก็นำน้ำปลายน้ำมะพร้าวครับ ลงใส่ผสมกับน้ำมันกะทิที่แตกมันครับ แล้วก็นำข้าวเหนียวครับ ลงใส่ในน้ำกะทินี้ครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาล แล้วก็เกลือเล็กน้อยครับ พอหลังจากนั้นก็คนครับ คนให้เข้ากันครับ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ รสชาติเราสามารถเติมด้วยน้ำตาลได้ครับ ชอบหวานก็เติมน้ำตาลเยอะๆครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็มาฝานกล้วยไข่ครับ แล้วก็กล้วยน้ำว้า นี่ก็เป็นส่วนประกอบในในการทำข้าวต้มครับ แล้วก็มาฉีกตองเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ แล้วก็นำกรรไกรมาตัดใบตองให้เป็นวงกลมแบบนี้ครับ แบบนี้เลยครับ หลังจากนี้ได้ทั้งหมดแล้วก็นำมาห่อครับ ห่อข้าวต้ม แล้วก็นำกล้วยที่ฝานใส่ลงไปด้วยครับ ห่อแบบนี้ครับ สูตรโบราณของลาวเลยครับที่ห่อนี้ครับเป็นน้องสาวคุณพ่อครับ ห่อข้าวต้มแบบปราณีตครับผม ห่อไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นห่อสำเร็จแล้วก็นำมานึ่งครับ การนึ่งก็นึ่งด้วยเตาไม้ครับผม แบบนี้ครับ หลังจากนึ่งเสร็จแล้วก็จะได้มาทรงแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเตรียมใส่บาตรเลยครับ
สวัสดีครับเอฟซีตอนเช้าของวันเข้าพรรษาครับ ตอนนี้กำลังเตรียมไปใส่บาตรครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอกลักษณ์ของชาวลาวของพวกเราครับผม ก็จะเป็นนุ่งเสื้อเสื้อสุภาพแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ เบี่ยงแพไหมลาว แล้วก็นี่ครับ เป็นขันครับ ขันใส่บาตร เตรียมใส่ข้าวเหนียวครับ แล้วก็ข้าวต้มก็ใส่ในขันแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นเงินครับ เตรียมใส่บาตร เป็นยังไงเราไปรับชมกันที่วัดเลยครับ
นี่ครับจะเป็นบรรยากาศภายในวัดครับผม จะมีผู้คนเยอะแยะมากมายครับ เตรียมนั่งรอใส่บาตรครับผม วันนี้จะเป็นวันเข้าพรรษาครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม ทุกคนนั่งตารอครับ วันนี้ครับ ทำข้าวต้มครับ ครัวเรือนของใครของมันครับ เตรียมนั่งใส่บาตรข้าวเหนียวกันแบบนี้ครับผม บรรยากาศการทำบุญวันนี้ถือว่าคึกคื้นมากครับผมไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าผู้ใหญ่ครับ ก็พากันมาทำบุญครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศการทำบุญตอนเช้าครับที่วัดครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากครับที่กดติดตามผมตลอดมา ขอให้การทำบุญในครั้งนี้แบ่งส่วนกุศลให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม